สวัสดีค่ะนาบนค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ น้าบนค่ะ
ค่ะมื้อนี้ก็ได้มาติดตามเรื่องราวความฝันของนาบนอีกค่ะ เรื่องราวความฝันของนาบนเพิ่นสิให้แนวทางตัวเลขแนวใดค่ะ ฟังไปเบิ่งนํกันเนาะค่ะ กับความฝันของนาบนค่ะฝันว่าจังไดค่ะนาบน
ฝันว่า อั่น เห็นผู้สาวคนเก่าน่ะมา
ค่ะ
เพิ่นว่าข้อยได้อายุข้อยได้51ปีแล้วเดะว่าซั่น
เพิ่นบอกอายุเพิ่น
อืมข้อยก็53ว่ะว่าเราเป็นพี่เป็นน้องกันบ่ อั่นบ่ไกลตั่วนี่เพิ่นว่า
ค่ะ
จั่งใดเราสิเราสิหาหาหันมาหากันได้อยู่เพิ่นว่าข้อยก็ปะผัวแล้วเพิ่นว่า
ค่ะ
เออข้อยก็ปะเมียคือกันน่ะก็มาอยู่นำกันติล่ะว่ะ
อืม
ก็ฝันว่าบ่ได้มาอยู่นำกัน
ค่ะ
บ้านเพิ่นเลยว่า อั่นอันลูกเจ้ามีจักคนบ่มี ลูกเจ้ามีจักคนก็เลยถามเมื่อคืนลูกเจ้ามีจักคน ลูกข้อยมีสามคนเพิ่นว่าผู้ชายผู้หนึ่งผู้หญิงสองเพิ่นว่า
ผู้ชายผู้หนึ่งผู้หญิงสอง
อืมผู้หญิงสองเพิ่นว่าข้อยก็เลยว่าไปรับไปอยู่นำกันติล่ะข้อยก็บ่มีไผอยู่นำ
ค่ะ
เพิ่นก็ไปรับรับมาบัดนี้ลูกลูกเขานั่นใหญ่แล้วจนใหญ่แล้ว
ลูกจนใหญ่
อือลูกจนใหญ่แล้ว
บ่แม่นลูกน้อยลูกใหญ่แล้ว
ใหญ่จนสิเป็นบ่าวเป็นสาว
ได้มาอยู่นำกันบ่น้าบน
เออก็ฝันว่าได้มาอยู่นำกันการมาเพิ่นก็ปัดเรือนกวาดเรือนอยู่ อั่นจะได้ผัวเก่าเจ้าสิบ่นำมาวะโอ๊ยข้อยปะโดนแล้วเพิ่นว่า
อืม ค่ะ ค่ะ
จนอายุข้อย51เพิ่นว่าตายแต่อายุ อั่นอายุ อั่น40กว่าพู้นเพิ่นว่า
เพิ่นว่า
อืมเพิ่นว่า เออ ก็พอดีนั่นล่ะว่ามาอยู่นำกันนี่ล่ะว่าบ่เฮิงเราก็ตายจากกันดอกก็เลยว่านั่นนะ
ค่ะ
อืม
อืม เป็นผู้สาวผู้เก่า
เออ ผู้สาวผู้เก่า
สาว อั่น ที่ฝันเห็นแต่กี้เดะเนาะ
เออ เออ
ผู้สาวที่มักกันตั้งแต่เป็นเด็กน้อย
เออ
มักฮักกันจน จนเป็นสาว
อืม
ฮักบ่ได้กันจังซี่บ่นะบน
เออ มันก็บ่ได้กัน
ฮักแต่เขาโรงเรียนอยู่
อืมจนเป็นสาวยังว่าจนได้หนีจากกัน
ค่ะ
ค่ะ
ช่วงหว่างช่วงกำลังเป็นบ่าวใหม่ลงไปหาอยู่เดะเห็นอยู่
เห็นอยู่
อืม เห็นอยู่
เพิ่นเอาผัวหรือยังส่วงนะบนลงไป
อันช่วงนั้นบ่บ่ทันได้เอาไป อั่น ไปงานแห่เทียนนะ
ค่ะ
ก็ได้ไปงานแห่เทียนอยู่อุบลนำกันอยู่บัดนี้ทางหลังมาก็ต่างคนต่างไปก็เลยบ่ได้ไปเท่าคุมื้อนี้
ค่ะ
แต่ว่าบ้านเลขที่น่ะเพิ่นก็สำคัญได้ เอา เอามาเรือนเนาะ
เพราะว่าขน ลูกขนเต่ามาอยู่นำเมียม่วนเมียผู้สาวผู้เก่า
อืม
มาขออยู่นำ
ผู้สาวผู้เก่า
เออ ผู้สาว
มาขอดีกันจังซี่บ่นะบน
เออ มาขอ อั่น ขอดีกันนะ
ค่ะ เป็น
ผู้ผู้อืม
ผัวเป็นเมียกันได้บ่
เออ เพิ่นเพิ่นก็ว่าเพิ่นปะผัวโดนแล้วว่า
เพิ่นมีฮอดลูกเนาะเที่ยวนี้
เออ เพิ่นมีลูกสามคน
อืม
ผู้ชายผู้หนึ่ง
ฝันฝันเที่ยวนี่มีลูกสามคน
อืม
ผู้ชายผู้หนึ่งผู้หญิงสอง
ผู้หญิงสองจักสิจักสิจักสิเป็นบ่าวเป็นสาวหั้นล่ะ
งัว งัว ค่ะ จนเป็นสาวงวดนั่นนะบนฝันเห็นนั่นได้ลูกผู้หญิงฟ้าแฝดเนาะนะบน
เออ ผู้หญิงลูกผู้หญิงอั่นฝาแฝดนั่นล่ะ
ค่ะ ลูกผู้หญิงฟ้าแฝดเท่าที่จำได้เนาะ
ค่ะ
อืม
ค่ะ
มาเที่ยวนี้สามคนมีแต่ผู้ชายบ่น่ะบน
ผู้ชายผู้หนึ่งผู้หญิงสองคือเก่า
อ๋อ ค่ะ
ค่ะ
แปลว่าเพิ่นมีเพิ่มอีกผู้หนึ่งเป็นผู้ชายเนาะ
อืม
ค่ะ ฝันรอบนี้ก็เป็นปริศนาแบบเก่า
เป็นปริศนาอยู่แม่นบ่
ค่ะปริศนาแบบเก่าเอาลูกมาอยู่นำผู้หญิงสองผู้ชายหนึ่ง
อืม อืม
ค่ะ มาอยู่บ้านนาบนที่แน่ๆนี่สำคัญบ่บ้านเลขที่นาบนนี่
บ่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 ค่อยมักปานใด
บ่ค่อยมัก
นาบนบ่ค่อยมักเนาะบ่ค่อยมัก
อือ มักอืม
บ่ค่อยมักก็บ่เป็นหยังเนาะ
อืม
ค่ะ
มักก็คือตัวนี้ล่ะตัว51 53นี่ล่ะ
ห้าหนึ่งห้าสาม
อืม
ตัวเลขให้มานี่บ่ค่ะบน
อืม
อายุจริงของนาบนนี่หลายปานใด
5154
53 5ย่างเข้า54นี่ล่ะ
ห้าสามอย่างเข้าห้าสี่
อืม
53อย่าง54
ค่ะนาบนสิเอาเลขอายุ
เออ เว้าเอาเลขตัวนั้นล่ะตัวคุยกันน่ะเขา เขาเขาก็51
ค่ะ
อืม
เขาก็51แต่ว่าซั่น
ค่ะ
พอดีข้อยก็53ก็เลยเว้ากันนะ
อืม
ค่ะ
กลางเว้ากัน
53อย่างเข้า54เดะเนาะ
อืม
หาสามอย่างเข้าหาสี่นาบนนี่สิกันบ่ลูกเพิ่น
ลูกมันสิกันตัวใดล่ะมันมันบ่เขาบ่บ่เป็นเลขเนาะผู้ชายผู้หนึ่งผู้หญิงสอง มันสิเอากันตัวใด
ค่ะ หรือว่าสิเป็นหกสี่จังซี่นะบนมักบ่ผู้ชายน้ำหกผู้หญิงน้ำสี่นี่หกสี่หกสองจังซี่นะนะบน
เออ แต่ว่า62 26นี่สิคืออยู่
ค่ะ
62 เนาะ
ค่ะหกสอง
อืม ใกล้ๆคล้ายๆอยู่ 62
ค่ะ หกสอง
อืม
แต่ว่าบ้านเลขที่นะบนเพิ่นว่าบ่บ่บ่สำคัญเนาะ
เออบ่บ่
มันบ่สำคัญ
อืมบ่สำคัญ
ค่ะกับบ่เป็นหยังนะบนเพราะว่าก็กันไว้เพื่อ
อืม
FC เพิ่นถามเพิ่นสิ
อืม
แม่น
ว่าบ่เอาบ้านเลขที่
แม่น
ค่ะบ้านเลขที่นะบนหลายปานใด
100
บ้านเลขที่ 100
อืม
จำง่ายเนาะ
100
อืม
ค่ะ
บ่มีหก
เพราะว่าได้เอาลูกขนเอาลูกเอาเต้ามาอยู่บ้านนะบนบ่แม่นไปอยู่บ้านเขาเนาะนะบน
บ่มาอยู่พี้ล่ะ
ค่ะ
มาเขามากวาดเรือนปัดเรือนอยู่ อยู่นำกัน
แบบสะอาด
อืม
เขามาทำความสะอาดบ้าน
อืม
แล้วก็ไปเอื้อนเอาลูกมาพร้อม
ไปเอาลูกมาอยู่นำบัด
ที่แน่ๆนี่เลขนะบนมักนี่ก็คือมักอายุเขาอายุนะบน
เออ เออ ก็ได้เว้ากันเท่านั้นเนาะ มันบ่ได้เว้าหลาย
ค่ะ
แต่ว่าลูกเพิ่นก็เป็นผู้ชายก็นำหกก็เป็นไปได้เดะ
อืม
ค่ะ เพราะว่าผู้ชายผู้หนึ่งผู้หญิงสอง
ก็มันก็เป็น 62 เนาะ
อือๆๆ
ค่ะ ผู้หญิงสอง
มาบนให้มาก็ 62เป็นนำหกกับผู้หญิงสองคน
อืม
62 64 ก็มี อาจสิเป็นไปได้เดะ 64 เพราะว่าผู้หญิงนำสี่เดะ
ค่ะเพราะว่าน้ำผู้หญิงเนาะค่ะ
อืม
ก็ให้ FC ทางบ้านเพิ่นพิจารณาเอาเนาะ
ค่ะ
อืม
ความฝันของนบนค่ะ
ค่ะเรื่องราวความฝันของนบนมีหยังเพิ่มเติมบ่
บ่
ค่ะ ขอบคุณแนวทางความฝันแนวทางตัวเลขให้ท่านผู้ชมทางบ้านของเราได้รับชมรับฟังนำกันเนาะค่ะเนาะค่ะ ขอบคุณในบนได้หลายเนาะค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณตัวเลขของนาบุญเนาะค่ะนาบุญเลขของเพิ่นหาหนึ่งหาสี่เนาะค่ะนาบุญเพิ่นฝันว่าผู้สาวเก่าบอกว่าอายุหาสิบเอ็ดปีนาบุญก็บอกอายุผู้สาวเก่าเพิ่นค่ะ ในความฝันเนาะค่ะ ว่าได้หาสิบสี่ปีค่ะ อายุของนาบุญกะหาสิบสามอย่างเขาหาสิบสี่ปีเนาะค่ะ อายุของนาบุญค่ะหกสอง นาบนเพิ่นบอกว่าให้เอาลูกมาอยู่นำเนาะค่ะ ผู้สาวเก่ามีลูกอยู่สองคนค่ะ ผู้ชายผู้หนึ่งเพิ่นก็ได้ตีหกสองเนาะค่ะ บ้านเลขที่ของนาบนค่ะหนึ่งศูนย์ศูนย์เนาะค่ะ วันที่สองมกราคมพศสองพันห้าร้อยหกแปดเนาะค่ะ ให้ท่านผู้ชมทางบ้านเอาไปเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะ ก็อย่าลืมกดติดตามป้าบนคนอีสาน กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่ได้พลาด แนวทางความฝันหรือว่าแนวทางตัวเลขค่ะป้าบนคนอีสานกสิหามาฝากท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ป้าบนคนอีสานก็มีเพียงเท่านี้คลิปหน้าพอกันใหม่โศกโศกหมันหมันลำลำรวยรวยเฮ่งเฮ่งปังปังกับตัวเลขของนาบนเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ